เราขอแนะนำชุดผลิตภัณฑ์สำหรับดูแลผิว ไม่เพียงให้ความชุ่มชื้น แต่ยังนำส่งสารอาหาร ซึมลึกเข้าสู่ระดับชั้นผิว ให้ผิวแลดูสุขภาพดี จนคุณสัมผัสได้ Beleza ชุดผลิตภัณฑ์ดูแลผิวที่เป็นนวัตกรรมใหม่ ใช้เทคโนโลยีไลโปโซมที่เป็นสิทธิบัตรเฉพาะของเรา ให้ผิวกระชับเต่งตึง ชะลอการเกิดริ้วรอยแห่งวัย ช่วยให้ผิวคุณแลดูสวยเปล่งปลั่ง แลดูอ่อนเยาว์อยู่เสมอ เพียง 3 ขั้นตอน เริ่มจากใช้เซรั่มไลโปโซมเช้าและก่อนนอน ช่วยให้ผิวแลดูกระชับ เรียบเนียน ช่วยลดปัญหาถุงใต้ตาและขอบตาคล้ำ และยังช่วยในกระบวนการผลิตคอลลาเจนให้กับผิว ขั้นตอนถัดไป ทาผลิตภัณฑ์ Beleza Rejuvenating Cream ให้ทั่วหน้าผากและใบหน้าเพื่อชะลอกระบวนการทางชีวภาพ ที่จะนำไปสู่การเกิดริ้วรอย ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมเพื่อเสริมสร้างการสร้างผิวใหม่ และยังใช้ได้ดีสำหรับมือที่แห้งกร้าน รวมถึงแขนขาและเท้าที่หยาบกระด้าง ให้ผิวดูสวยสุขภาพดีเปล่งปลั่งมีชีวิตชีวา ขั้นตอนสุดท้ายใช้ผลิตภัณฑ์ Beleza Hydrating Mist เพื่อให้ความชุ่มชื้นแก่ผิว และยังปกป้องผิวจากมลภาวะที่เป็นอันตราย และแสง blue light จากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก็เป็นอีกสาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาริ้วรอย ด้วยความพิเศษของผลิตภัณฑ์นี้ เราตระหนักดีว่าจำเป็นที่ต้องมีหุ้นส่วนผู้ผลิตระดับโลกในธุรกิจเครื่องสำอางและผลิตภัณฑ์บำรุงผิว และเรามีความภูมิใจที่ได้จับมือร่วมกันกับบริษัทไลโปเทค บริษัทชั้นนำที่บุกเบิกผลิตภัณฑ์บำรุงผิวด้วยเทคโนโลยีไลโปโซม ผลิตภัณฑ์ Beleza ทั้งหมด ผลิตโดยใช้เทคโนโลยีไลโปโซมที่ทันสมัยจากบาร์เซโลนาประเทศสเปน ซึ่งเป็นแหล่งผลิตเครื่องสำอางที่มีชื่อเสียงระดับโลกหลากหลายแบรนด์ การร่วมมือกันกับไลโปเทคเพิ่มความมั่นใจได้ว่าจะได้ผลิตภัณฑ์คุณภาพเยี่ยม ผลิตจากส่วนผสมที่มีคุณภาพสูง ซึ่งนี่คือเป้าหมายของเราในการนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่เป็นนวัตกรรมไลโปโซมที่ดีที่สุด ผลลัพธ์ก็คือสารอาหารคุณภาพเยี่ยม ที่จะดูแลผิวคุณให้กระชับ สวยสดใสและแลดูสุขภาพดี ในแบบที่คุณไม่เคยสัมผัสมาก่อนกับ Beleza by vasayo